Welcome BACK to Channel 2026 สวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะพาไปทำความรู้จักกับกระบะตัวท็อปที่หลายคนรอคอยกับ Toyota Hilux 2026 รุ่นใหม่ล่าสุด ที่ต้องบอกเลยว่าคราวนี้ Toyota จัดเต็มทั้งดีไซน์ สมรรถนะ และเทคโนโลยีจนแฟนๆ กระบะทั่วโลกรวมถึงในบ้านเราต้องหันมามองกันแบบไม่กระพริบตารุ่นใหม่ นี้เป็นการปรับโฉม ครั้งใหญ่ที่มาพร้อมความดุดันแข็งแรงและความล้ำสมัยในแบบที่เราอาจไม่เคยเห็นจาก Hilux มาก่อน ตั้งแต่แรกเห็นภาพลักษณ์ของ Hilux 2026 ก็บอกได้ทันทีว่ามันถูกออกแบบมาเพื่อโชว์พลัง และความบึกบึน ด้านหน้ามา พร้อมกระจังหน้าดีไซน์ใหม่ ขนาดใหญ่เส้นสายคมเข้มให้ความรู้สึกบึกบึน พร้อมลุยทุกเส้นทางไฟหน้าแบบ LED Projector Design เพรียวเฉียบ พร้อม Daytime Running Light ที่ให้ลุคสปอร์ตและทันสมัยมากขึ้น กันชนหน้าได้รับการออกแบบให้ดูแข็งแรง และเพิ่มมุมปะทะ ให้สามารถลุยออฟโรดได้ดีกว่าเดิมเส้นข้างตัวถังมีความคมชัด และช่วยให้ตัวรถดูปราดเปรียวแม้จะเป็นกระบะขนาดใหญ่ ในส่วนของด้านหลัง Hilux ใหม่ยังคงความแข็งแรงด้วยฝากระบะดีไซน์ใหม่ มีชุดไฟท้ายเลดแบบ signature ที่สวยสะดุดตาและมองเห็นได้ชัดเจนแม้ในระยะไกลกันชนหลังเสริมความทนทาน พร้อมบันไดขึ้นกระบะช่วยให้การใช้งานจริงสะดวกขึ้นล้ออัลลอยขนาด 18 ถึง 20 นิ้วขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยมีดีไซน์ใหม่ ที่ดูพรีเมียมและแข็งแกร่งในเวลาเดียวกัน เปิดประตูเข้ามาภายในห้องโดยสาร Hilux 2026 ให้ความรู้สึกเหมือนนั่งอยู่ใน SUV หรูมากกว่ากระบะทั่วไปเบาะนั่งดีไซน์ใหม่หุ้มหนังคุณภาพสูงปรับไฟฟ้า และมีระบบระบายอากาศสำหรับเบาะคู่หน้าแผงคอนโซลหน้าปรับดีไซน์ใหม่หมด ใช้วัสดุ soft touch ให้สัมผัสนุ่มมือพร้อมการตกแต่งด้วยลายไม้ หรือสีเมทัลลิกขึ้นอยู่กับรุ่นระบบเครื่องเสียงมาพร้อมหน้าจอ สัมผัสขนาดใหญ่ 12 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายลำโพงคุณภาพ จาก JBL ให้เสียงคมชัดรอบทิศระบบปรับอากาศอัตโนมัติแบบแยกฝั่งซ้ายขวา พร้อมช่องแอร์สำหรับผู้โดยสารตอนหลัง ด้านเทคโนโลยีความปลอดภัยก็อัดแน่นเต็มพิกัด Toyota Safety Sense รุ่นใหม่ มีทั้งระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผันระบบเตือนออกนอกเลน และช่วยควบคุมพวงมาลัยระบบตรวจจับมุมอับสายตารวม ถึงกล้องมองรอบคัน 360 องศา และระบบช่วยถอยจอดอัตโนมัติทำให้การขับขี่ทั้งในเมืองและนอกเมือง มั่นใจมากขึ้น ในด้านสมรรถนะ Hilux 2026 มาพร้อมตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์ 2.8 ลิตรปรับปรุงใหม่ ให้มีกำลังสูงสุดกว่า 210 แรงม้า และแรงบิดทะลุ 550 นิวตันเมตร จับคู่กับเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ part-time และ full-time ในบางรุ่นย่อยสำหรับใครที่ชอบประหยัดน้ำมัน และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม โตโยต้ายังมีเครื่องยนต์ไฮบริดดีเซลรุ่นใหม่ที่ให้ทั้งพละกำลังและการประหยัดเชื้อเพลิงที่เหนือกว่าเดิม ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่ให้ซับแรงได้ดีขึ้น และยังคงความแข็งแรงในการบรรทุกหนัก Hilux ใหม่ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Normal Eco Power และโหมด Off-road สำหรับการลุยทางทุรกันดารระบบล็อกเฟืองท้าย และระบบควบคุมความเร็วขณะลงทางชัน ก็มีมาให้ครบเพื่อให้รถพร้อมรับมือทุกสถานการณ์ไม่ว่าจะเป็นการวิ่งในเมืองที่ต้องการความนุ่มนวลหรือการลุยทางดินที่ต้องการความแข็งแรงและการยึดเกาะสูงสุด สำหรับราคาจำหน่ายของ Toyota Hilux 2026 ในตลาดไทย คาดว่าจะเริ่มต้นที่ประมาณ 8.9 แสนบาท ไปจนถึงรุ่นท็อปที่อาจแตะ 1.3 ล้านบาท ขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและออปชันที่เลือก ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากเมื่อเทียบกับสิ่งที่ได้ไม่ว่าจะเป็นดีไซน์ใหม่ สมรรถนะเครื่องยนต์ และเทคโนโลยีความปลอดภัย สรุปแล้ว Toyota Hilux 2026 คือการยกระดับกระบะให้ใกล้เคียงกับรถ SUV หรูมากขึ้น แต่ยังคงความแกร่ง และความทนทาน ที่เป็นเอกลักษณ์ของ Hilux เอาไว้ครบถ้วนเหมาะสำหรับทั้งการใช้งานเชิงพาณิชย์ และการใช้ในชีวิตประจำวันหรือแม้กระทั่งเป็นรถสำหรับเดินทางไกล และลุยทริปออฟโรดได้อย่างมั่นใจ ใครที่กำลังมองหากระบะที่รวมความแข็งแรงความสบาย และเทคโนโลยีล้ำสมัย ในคันเดียวบอกได้เลยว่า Hilux รุ่นใหม่นี้น่าจับตามองอย่างยิ่ง และอาจเป็นตัวเลือกที่ทำให้คุณหลงรักตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้ลองขับ